สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ มาพบกับ Jumbunja หงเวียงจันทร์บน Facebook ไลฟ์ส่วนตัวนะคะ ทุกคน สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันหยุดนะคะ ทุกคน วันหยุดวันนี้จ๋ามีเออเคล็ดลับดีๆในการลดหุ่นนะคะ ลดหุ่นลีนหุ่น ลดไขมันทุกคน มาเรามาลดไขมันกัน เดี๋ยววันนี้จ๋ามาบอกเคล็ดลับดีๆเลยนะคะ ในการลดไขมันกันนับกับเวลา แปดโมงยี่สิบนาทีนะคะ ทุกคนนะ เอาเริ่มจากแบบเราตื่นนอนเลยเนาะทุกคนนะ ตื่นนอนเลยจ๋าก็ ลุกจากที่นอนเอาแบบนี้เลยนะ ลุกจากที่นอนเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกคน เปลี่ยนเสื้อผ้า ล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันดับแรกเลยจ๋าส่องกระจกก่อนเลย แล้วก็บอกรักตัวเองทุกคน บอกรักตัวเอง พูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองจ๋าก็ส่องกระจกแล้วก็บอกว่า ฉันโชคดีที่สุดที่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมา ฉันโชคดีที่สุดขายดีที่สุด ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงที่สุด เออ แล้วก็ฉันคือแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่ดูดเงินเข้ามาหาฉันตลอดเวลาเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ เออ ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ หลังจากนั้นเสร็จเลยจ๋าก็ดื่มน้ำสองแก้ว ดื่มน้ำสองแก้วเลย เข้าห้องน้ำอะไรเสร็จสรรพให้เรียบร้อย แล้วก็มาถึงตอนนี้เลยนะคะ มาถึงตอนนี้เลยจ๋าก็ มาได้เวลากับการดูแลร่างกายของจ๋านะคะ ทุกคน ตัวนี้เลยนะคะจ๋าก็กาแฟเอสพัทคอฟฟี่ค่ะ ทุกคนขา จะกินกาแฟเอสพลัสคอฟฟี่กับคอลลาเจนนะคะ ใส่คอลลาเจนไปก่อนนะ แก้วนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ทุกคนช่วยให้อิ่มนานมากๆเลยนะ เข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นขั้นตอนการดูแลนะคะ ขั้นตอนการดูแลรักษา หุ่น เออ รักษาหุ่น ลีนไขมันกันทุกคน เอาไขมันออกกันนะคะ เอาไขมันออกกัน มันอยู่กับเรานานแล้ว มาโมโหมัน เออ มาโมโหมัน มันไอ้ มันไล่ มันไล่มันออกไปจากร่างกายของเรา เพื่อเราจะได้มีหุ่นที่ลีน หุ่นที่ fit firm เออ หุ่นที่ fit firm เอาไขมันออกนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อมันได้มา พอกล้ามเนื้อมาระบบเผาผลาญเราอ่ะ มันก็จะดีขึ้นนะคะ ทุกคนนะ กล้ามเนื้อมาระบบเผาผลาญเราก็จะดีขึ้น กาแฟที่จ๋าเลือกก็คือกาแฟ ตรงนี้นะคะ ทุกคนเพราะเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมันนะคะ ทุกคนการที่เราจะลดไขมันอะเราต้องเราต้องไม่เอาไม่เอาไขมันไขมันใหม่อะเข้าไปทุกคนเรามาลีนไขมันเก่าในร่างกายของเราออกนะ เรามาลีนไขมันเก่าในร่างกายของเราออกนะคะ จ๋าก็เลยเลือกกาแฟตัวนี้เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมันคือครีมเทียมทำจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วมันดีมันดีไปอีกคือมันหอม หอมเนี่ย หอมสดชื่น หอมกลมกล่อมอ่ะทุกคนกินเข้าไปอย่างเมื่อวานสมองแบบอื่นๆนะเออมันแลอื่นๆไม่สดชื่นนะจ๋าจัดเข้าไปตอนประมาณเกือบสี่โมงเย็นแล้วทุกคนขา โล่งโล่งสบายเลยนะคะ โล่งสบายเลยนะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองคือที่บอกว่าอยากให้ทุกคนได้ลองเพราะอะไร คือเรากินแล้วเราไม่ไม่รู้สึกผิดว่า ว่าเราเราหยิบ สิ่งที่ไม่ดีเข้าปากเข้าร่างกายเรา เออเรากินแล้วเรารู้สึกภูมิใจรู้สึกดีใจว่าเออเราได้มาเจอของดีๆอย่างเงี้ยทุกคนนะของนี้จ๋าชอบกินกาแฟไงจ๋าติดกาแฟทุกคนนะ แล้วมันไม่เวียนหัวแล้วก็ใจไม่สั่นนะคะ ไม่เวียนหัวใจไม่สั่น คือในซองหนึ่งมีคาเฟอีนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะเทียบเท่าๆกับน้อยประมาณโกโก้เราได้นะคะ ทุกคนโกโก้เราได้นะ เนี่ยอย่างอย่างถ้าชุดเนี้ยอย่างเมื่อก่อนนี่จ๋าเตรียมชุดใส่ออกกำลังกายนะคะ ทุกคนมันก็ไม่มีนะนั่งจะไม่เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างนี้เลยนะ แล้วก็แขนจะเป็นแบบ เป็นรังผึ้งเลยนะแขนแต่ทีนี้มันมันไม่มีมัน firm มัน firm มันกระชับนะคะ ทุกคนมัน firm มันกระชับแล้วแล้วแล้วก็ไม่ใช่ว่าตัวเองแบบ perfect อะไรนะทุกคนแค่พอใจมากในตอนนี้เออเราก็ไม่ได้ perfect มากแบบโอ้หุ่นดีอย่างนี้ ไม่ใช่ แค่จ๋าพอใจมากในหุ่นของจ๋าตอนนี้นะคะ คือมันฟิตมัน firm แล้วมันก็ แข็งแรงมันแข็งแรงมันมีกล้ามเนื้อเออไขมันมันเริ่มเริ่มจะไม่มีนะคะ ทุกคนนะไขมันเริ่มจะไม่มีนะจ๊ะทุกคนมาเราก็เมื่อเราจะลีนหุ่นใช่ไหมเมื่อเราจะลีนหุ่นลดไขมันนะคะ ทุกคนเปลี่ยนแปลงง่ายมากก็คือวันนี้มี trick มีเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆคือลดเราเอาลด พวกของหวานทุกคนค่ะพวกของหวานน้ำตาลผลไม้สุกนะของหวานน้ำตาลผลไม้สุก ทำให้เราแก่ไวทำให้เราเกิดโรคทำให้ไขมัน มาพอกตามตัวเรานะคะ ทุกคนทำให้ไขมันมาพอกตามตัวเรา แล้วก็ พวกเบเกอรี่ เนยนมขนมปังอย่างเงี้ยเออ ลดเอาลดเอาถ้างดไม่ได้ก็ค่อยๆห่างค่อยๆถอยออกมานะคะค่อยๆห่างค่อยๆถอยออกมาหรือจะชิ้นสองชิ้นก็ได้พอจากเคยที่กินเค้กเป็นปอนด์นะยังจ๋าเคยที่เคยกินเค้กเป็นปอนด์ทุกวันนี้ชิ้นเดียวก็คือ มันก็คือแบบไม่อยากจะตัดต่อก็ได้แค่ชิ้นเดียวจริงๆนะคะ ทุกคนเราเราค่อยๆลดค่อยๆลดเอานะคะ ทุกคนนะเราไม่ต้องหักดิบค่อยๆลดเอา แล้วก็เลี่ยง อาหารเค็ม อาหารเค็ม ทำให้เกิดเซลลูไลท์สวัสดีค่ะพี่เรืองสวัสดีค่ะ <laughs> อาหารเค็มทำให้เกิดเซลลูไลท์ที่ต้นแขนต้นขาของเรานะและสาวๆที่เอวใหญ่หน้าท้องใหญ่ให้เลี่ยงอาหารมันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะเฮงเฮงรวยๆค่ะพี่เรืองพี่เรืองกินกาแฟยังคะ รวยๆนะคะ <laughs> แล้วก็พยายามดื่มน้ำเปล่าให้มันเยอะๆให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรทุกคนน้ำเปล่านะนอกจากจะช่วยระบบเผาผลาญเราให้ดีขึ้นแล้วนะคะยังทำให้ ผิวพรรณของเรา ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะผ่องใสด้วยนะคะทุกคนผ่องใสด้วยเออแล้วจะเห็นว่าจ๋าใส่จ๋าใส่คอลลาเจนนอกเรื่องนี้นึงจ๋าใส่คอลลาเจนเข้าไปสองช้อนเมื่อกี้นะคะตัวนี้นะทุกคน บำรุงไขข้อกระดูกเราแล้วก็ต่อสู้ทุกปัญหาผิวของเราเลยนะคะทุกคนนะต่อสู้ทุกปัญหาผิวของเราเลยเมื่อก่อนนี้คือหน้าหน้าเนี่ยมันไม่สดชื่นนะคะมันไม่วาวแล้วก็คือมันแห้งมันแห้งแล้วก็จะมีกระจุดด่างดำคือเต็มไปหมดเลยนะคะตอนนี้มันจางนะคะมันจางแล้วก็เรามันแลดูสุขภาพผิวแบบ วาวๆฉ่ำๆใสขึ้นนะคะทุกคนเนี่ยนี่คือซองที่สองที่จ๋ากินนะคะซองที่สองที่จ๋ากินนะฝ้ากระแลดูจางลงแล้วก็ไขข้อกระดูก ดีขึ้นนะเราด้วยในวัยเข้าสี่สิบแล้วนะคะทุกคนเราด้วยในวัยเข้าสี่สิบเราต้องหาอะไรที่มันดีๆมาบำรุงนะคะมาบำรุงร่างกายของเรานะคะเพื่อ ร่างกายของเราจะได้ขับเคลื่อนนะคะทำมาหากินนะคะทำมาหากินเราได้แข็งแรงนะคะทุกคนนะเออทำมาหากินเราได้แข็งแรงนะ แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปเลยออกกำลังกายควบคู่ไปเลยนะจ๊ะ เนี่ยแล้วจ๋าก็จะกิน ไปไหนแล้วล่ะ โปรตีนนะคะทุกคนกินโปรตีนอีกอ่า กินโปรตีนอีกสามแคปซูลนะคะทุกคน พอดีมันหมดนะคะทุกคนมันหมดจ๋าก็ตัดซองใหม่เลยนะคะกรรไกรไม่ได้เอามานะคะนี่นะคะตัวนี้นะคะที่จ๋าใช้อยู่นะคะเทคนิคเคล็ดลับการลีนไขมันลีนหุ่นของจ๋านะคะจ๋าก็จะกินโปรตีน ก่อนออกกำลังกายตัวนี้นะคะทุกคนนะ ทุกๆเช้าเลยนะคะทุกๆเช้าก่อนออกกำลังกายหรือช่วงไหนที่ก่อนที่เราออกกำลังกายนะคะทุกคนหรือสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วไม่มีเวลาออกกำลังกายถามว่ากินโปรตีนแล้วลดไหมเออกินโปรตีนแล้วลดไหมโปรตีนตัวนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะทุกคนไม่ใช่ยาลดน้ำหนักมันเป็นโปรตีนปั้นหุ่นนะคะทุกคนใช่พี่เรืองคือคอลลาเจนอะเล็บผมผิวคือดีมากนะเล็บผมผิวคือดีมากส้นเท้าพี่เรืองส้นเท้าของหนูอะเออมัน มันไม่แตกอะมันไม่แตกมันดีขึ้นอะเหมือนผิวมันเหมือนเซลล์มันหุ้มขึ้นอะพี่เรืองมันเนียนกริบเลยตอนนี้ส้นเท้าอะนะคะ เนี่ยเราก็จัดตัวนี้นะคะทุกคนเคล็ดลับเลยนะ ตัวนี้มันช่วยอะไรเราช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไล่ไขมันนะคะ ทุกคนเมื่อไขมันน้อย เมื่อไขมันน้อยกล้ามเนื้อมาเออไขมันน้อยกล้ามเนื้อมา ระบบเผาผลาญเรามันก็จะดีขึ้นใช่ไหมเออเนี่ย จัดไปเลยค่ะ เคล็ดลับของจ๋านะ สี่แคปซูลเออ จ๋าจะกิน โปรตีนอยู่ที่ประมาณวันละเจ็ดแคปนะคะ ทุกคนจ๋ากินอาจบางวันจ๋าจะกินเช้าเนี่ยสี่แคป แล้วก็จะไปกินเย็นอีกสามแคป หรือบางครั้งจ๋าจะกินก่อนมื้ออาหารอีกสองแคปสองแคปอย่างเงี้ยทุกคนนะ แล้วแล้วแต่สถานการณ์ที่ที่จ๋าใช้ชีวิตนะคะ ทุกคนเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับของเราจ๋าหนักอยู่หกสิบหกจ๋าจะกินวันละเจ็ดแคปซูลเลยนะคะ เพราะว่าสิบกิโลก็กินประมาณหนึ่งแคปซูลนะคะ แต่สำหรับคนที่เริ่มกินใหม่ๆอ่ะซื้อไปซองแรกอ่ะก็กินได้ประมาณหนึ่งเดือน เพราะว่าให้กินวันละสองแคปซูลนะจ๊ะสำหรับคนที่เริ่มใหม่ๆนะทุกคนนะ พอระบบเผาผลาญเราดี ระบบเผาผลาญดีไขมันกระเด็น ทุกคนไขมันกระเด็น เมื่อก่อนอย่างที่บอกคือนั่งเนี่ยหน้าท้องจ๋าเนี่ยกองเลยนะคะ ทุกคนหน้าท้องจ๋ากองเลยนะ คือเราพอใจเราพอใจในผลลัพธ์ แล้วก็หุ่นของเราที่มันดีขึ้นในตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ไขมันมันหาย เออ แล้วสุขภาพร่างกายดีขึ้น ภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเรามา ทุกคนภูมิคุ้มกันเรามา เล็บ เล็บเนี่ยผมเนี่ยจากจากเมื่อก่อนถ้าเราสาวมาเงี้ย คือมันหลุดร่วง มันหลุดร่วงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีแบบลูกผมเออขึ้นมาแล้วทุกคนนะ เล็บผมผิวแข็งแรงนะคะ เล็บผมผิวแข็งแรงคือตั้งแต่จ๋าได้มาเจอตัวโปรตีน เจอกาแฟ เจอคอลลาเจนนะคะ คือดีมากๆเลยดีมากๆ จาก confirm เลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ เคล็ดลับตัวเนี้ย ลีนหุ่นนะคะ ลีนหุ่นเอาไขมันออก เราไม่ได้ออกกำลังกายแบบหักโหมเลยนะคะ ทุกคนนะจ๋าเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีเต็มที่แหละ แล้วก็ตอนยืดเส้นยกแข้งยกขาไปประมาณ สี่สิบ เออเสร็จนะ ออกกำลังกายจริงๆอ่ะประมาณนี้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเองนะคะ ทุกคนออกกำลังกายควบคู่ cardio นะคะ cardio บวก weight training แต่จ๋าชอบ weight training อ่ะทุกคนเพราะว่า มันช่วยสร้างกล้ามเนื้อของเรานะคะ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อของเรา มันเกร็งนะคะทุกคน weight training มันเกร็งมันต่อต้าน มันเกร็งมันต่อต้าน กล้ามเนื้อมา ทุกคนกล้ามเนื้อมา สวัสดีค่ะพี่พร สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ เออ แล้วทำทุกวันทุกคนทำทุกวัน วันไหนที่ไม่ได้ทำอ่ะแกว่งแขนจ๋าก็แกว่งแขนขยับร่างกายนะคะ ขยับร่างกาย แล้วอีกอย่างหนึ่งจ๋าเป็นคนที่กินเก่งมาก เออ กินเก่งมากที่แบบว่าไม่ได้ perfect แต่พอใจคืออะไร กินครบสามมื้อ ไม่อดไม่กินไม่ lean แล้วไม่นับแคลอ่ะ แล้วมันได้ได้หุ่นนี้มา เออ ได้หุ่นที่ firm มา ได้หุ่นที่ firm มา ไขมันกระเด็นน่ะ เพราะเพราะตัวช่วยตัวนี้เลยนะคะ เพราะตัวช่วยตัวนี้เลยจริง ๆ นะ ก็ เข้าเดือนที่เจ็ดเข้าเดือนที่เจ็ดตัวเล็ก lean มากๆเลยเข้าเดือนที่เจ็ดหายไปสิบสี่กิโลนะคะทุกคนค่ะไม่อดไม่ clean ไม่นับแคล ลดน้ำหนักแบบไม่ซีเรียสนะคะไม่ซีเรียสค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแล้วเราก็จะได้หุ่นที่มันเออ fit firm fit firm แน่นอนนะคะทุกคนนะ เออแล้วก็สวัสดีน้องก้อยนะคะสวัสดีน้องก้อยคือ ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกๆอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยากให้เพื่อนๆน้องๆลูกค้าทุกคนคือกินแล้วใช่พี่พรลดแบบมีความสุขมากๆจริงน้องเนี่ยลดแบบมีความสุขมากๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องซีเรียสนะคะเดือนแรกนะเดือนแรกไม่ต้องยึดน้ำหนักเป็นหลักนะคะวัดวัดสัดส่วนไว้นะคะเรามาลดไขมันกันทุกคนเรามาลดไขมันกันเอาไขมันออกนี่ก้อนไขมันนี่ก้อนเข้าเนื้อไขกล้ามเนื้อไขมันก้อนนี้ออกไปกล้ามเนื้อมาแทนตัวเราไหมตัวเราเล็กลีนไงทุกคนตัวเราเล็กลีนนะคะ fit firm มากๆเลยนะ มาลดไขมันกันเนี่ยเมื่อก่อนนะจากจ๋าพุงใหญ่ๆยื่นๆอ่ะอัดโปรตีนไปทุกคนโอ้โหพุงหายโอ้โหพุงหายนะคะเอวมาจ้าพุงหายเอวมาจ้ามั่นใจมากขึ้นนะมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มาเลยมากู้มากู้หุ่นพังมากู้หุ่นพังมามาสร้างกล้ามเนื้อกันนะคะกู้หุ่นพังลีนไวนะเซตเนี้ยนะทุกคน กางเกงหลวมกางเกงหลวมในเซตแรกเลยนะคะได้หุ่นที่ firm กระชับนะจ๊ะนะจ๊ะ จากพุงใหญ่ๆนะจริง จ๋าเพื่อนๆเห็นไหมจ๋าลงในเฟซหนักแปดสิบกิโลในหนึ่งเดือนที่เขากินนะเขาหนักแปดสิบกิโลอย่างนี้ กินได้ประมาณสองอาทิตย์ตัวเล็กลงนะคะแต่ก็หนักแปดสิบอยู่นะคะอย่าเพิ่งวัดน้ำหนักเป็นหลักนะคะทุกคนนะอย่าเพิ่งวัดน้ำหนักเป็นหลัก เอาสัดส่วนเอาสัดส่วนของเราเรามาลดไขมันในเดือนแรกกันนะคะทุกคนเรามาลดไขมันเดือนแรกกันทำไมกดหัวใจ ขึ้นนะคะพี่พรหัวใจรัวเลยขอบคุณพี่พรมากหัวใจรัวๆเลยนะคะขึ้นค่ะพี่จ๋า นะคะ พอมั่นใจมากขึ้นสุขภาพก็ดีเราก็ดูดีขึ้นสวยขึ้นนะคะกินโปรตีนมันช่วยปรับระบบเผาผลาญของเราให้ดีขึ้นออกกำลังกายได้นานขึ้นสดชื่นกระปี้กระเป๋ามีกำลังนะคะสดชื่นกระปี้กระเป๋ามีกำลังนะมาลีนหุ่นเปลี่ยนหุ่นได้จริงๆนะคะทุกคนนะได้จริงๆ อ่า อยากจะให้แบบว่า สาวๆที่ขาใหญ่ สาวๆที่ขาใหญ่งดเค็มทุกคนงดเค็มแต่จ๋าไม่งดนะปูปลาร้าเนี่ยคือจ๋าแซ่บจ๋าจ๋าชอบมันแซ่บมันอร่อยปูปลาร้าส้มตำปูปลาร้าต้มแซ่บต้มยำน้ำข้นอย่างเงี้ยจ๋าชอบกินนะคะจ๋าชอบกินแต่จ๋ามีตัวช่วยดีไงเออเนี่ยจ๋าก็ใช้ตัวนี้กินบางครั้งจ๋ากินก่อนสองแคปซูลแล้วก็ พออิ่มแล้วอีกครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงจะออกกำลังกายเลยทุกคนจะ burn จะขยับให้มันเหงื่อออกเหงื่อออก มันไล่โซเดียมออกโซเดียมมันทำให้เราตัวบวมนะคะโซเดียมมันทำให้เราตัวบวมจ๋ากินแทบทุกวันนะคะส้มตำปูปลาร้าแต่ยังได้หุ่นที่ lean นะคะได้หุ่นที่ lean ที่ fit firm มาเลยนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยมันเป็นเคล็ดลับดีๆเคล็ดลับดีๆอัดโปรตีนให้ถึงนะคะอัดโปรตีนให้ถึงโปรตีนเน้นๆนะคะสำหรับคนที่โปรตีนดีอ่ะเป็นโปรตีนดีสำหรับเป็นแบบอกไก่ไข่ ไข่ไข่ไก่แล้วก็เนื้อปลาอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีเวลาหาไม่มีเวลาหาเราแล้วก็บางคนแพ้โปรตีนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนกินเนื้อสัตว์อะไรไม่ได้แนะนำจะแนะนำให้กินโปรตีนพืชของเราเลยนะคะกินโปรตีนพืชของเรานะมาในรูปแบบแคปซูลนะคะมาในรูปแบบแคปซูลเป็นโปรตีนถั่วนะคะทำจากถั่วสีสีถั่วเขียวถั่วดำถั่วขาวและถั่วแดงนะคะทุกคนเออมาในรูปแบบแคปซูลพกพาสะดวกนะคะพกพาสะดวกกินง่ายมากๆเลยนะคะเราได้ไม่ขาดโปรตีนถ้าเรารู้สึกว่าเราสังเกตยังไงว่าร่างกายเราเริ่มขาดโปรตีนแล้วทุกคนเราเริ่มอ่อนเพลียหิวบ่อย หิวจุกจิกเนี่ยโปรตีนเราขาดโปรตีนไม่ถึงนะคะทุกคนในร่างกายของเรามันต้องมีโปรตีนเป็นส่วนประกอบถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินโปรตีนให้ถึงกล้ามเนื้อมาหุ่น fit firm กระชับนะคะมันจะช่วยดึงไขมันดึงเซลลูไลท์ที่เกาะตามต้นแขนต้นขาของเรานะคะออกมา burn ออกมาเผาผลาญนะคะทุกคนนะอัดเข้าไปแล้วจะเป็นกล้ามเนื้อเลยนะคะทุกคนนะเป็นกล้ามเนื้อเขาเลยฮึบฮึบสู้ๆนะคะฮึบฮึบสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะจ๋าเองยังไม่คิดเลยว่า พุงกะทิพุงใหญ่ๆใหญ่มากมันจะออกไปจากตัวเราได้เออมันจะออกไปจากตัวเราได้แล้วได้หุ่นที่มันลีนลีนกลับมานะคะทุกคนได้หุ่นที่มันลีนลีนกลับมาเนี่ยมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะ โอ้โห เพื่อนพี่ๆเป็นลอนเป็นพุงยังใหญ่นะเป็นลอนเป็นพุงยังใหญ่จะสามารถเอามันออกไปได้ต้องต้องกราบขอบคุณตัวนี้เลยนะคะนี่ตัวช่วยในการเผาผลาญที่ดีตัวช่วยลีนไขมันนะคะลีนไขมันทำให้หุ่นจ๋าลีนมาถึงทุกวันนี้นะคะทุกคนนะไม่อดไม่นับแคลไม่ตึงนะคะเลือกกินเอาเลือกกินเอานะคะ ไม่อดไม่นับแคลไม่ตึงเลือกกินเอาคือ สำหรับคนที่แบบไม่มีวินัยออกกำลังกายนะหวานมันเค็มทอด เลี่ยงหน่อยเลี่ยงหน่อยนะจ๊ะเลี่ยงหน่อยนะไขมันไขมันทำให้ตรงนี้เราใหญ่ พุงมาเออพุงใหญ่นะคะพุงใหญ่เค็มทำให้ขาใหญ่เลี่ยงเอาเลี่ยงเอาเซลลูไลท์ด้วยเซลลูไลท์มาเกาะตามต้นแขนต้นขาแอลกอฮอล์อีกแอลกอฮอล์แล้วก็พวก ขนมปังปาท่องโก๋เงี้ยทุกคนขนมปังปาท่องโก๋เค้กเนยอย่างเงี้ย พวกนี้ทำให้เกิดเซลลูไลท์ตามต้นแขนต้นขาของเรานะคะเลี่ยงเอาเลี่ยงเอาน้ำตาลน้ำหวานเป๊ปซี่ นะจากที่แบบวันละเป็นขวดสองขวดก็วันละแก้วก็พอนะคะดื่มน้ำเปล่าของเราไปนี่เลยน้ำเปล่าไปเลยวันละ สองถึงสาม ลิตรนะจ๊ะทุกคนนะเออมีเนี่ยเป็นเคล็ดลับนะคะเป็นเคล็ดลับเป็นทริคดีๆที่มาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนแล้วมาลองดูว่าหนึ่งเดือนน่ะไขมันน่ะมันจะหายไปไหมทุกคนนะคะไขมันจะหายไปไหมเราตอนนี้เรายังไม่ไม่ไม่ยึดน้ำหนักเป็นหลักนะยึดสัดส่วนนะยึดสัดส่วนเป็นหลักนะคะทุกคนแล้วทุกคนจะโอ๊ยทำไมใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นเออใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นใส่กางเกงแลหลวมลง จากเมื่อก่อนต้องนอนติดนอนนอนกับนอนกับที่นอนแล้วก็ติดกระดุมอ่ะโอ้ทุกวันนี้ยืนแล้วติดหลวม <laughs> จะหลุดก้นหมดทุกตัวเลยนะจะหลุดก้นหมดทุกตัวเลยแต่จ๋าก็เปลี่ยนไซส์เปลี่ยนหลายชุดเลยเหมือนกันนะเพราะว่าใส่เสื้อผ้าชุดเดิมมันไม่ได้ทุกคนนะคะแล้วก็แนะนำกาแฟอีกตัวหนึ่ง กาแฟคือออกดีมากทุกคนเมื่อวานลูกค้าลูกค้าคนสวยน้องสาวคนสวยลั่นห้ากล่องนะแต่ก็เติมสต็อกมาแล้วน่าจะถึงวันนี้แล้วนะคะทุกคนน่าจะถึงวันนี้แล้วขายดีมากๆออกดีมากๆเพราะอะไรเพราะคนเริ่มใส่ใจสุขภาพเริ่มใส่ใจสุขภาพเริ่มดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะทุกคนนะ ติดกาแฟจ๋าแนะนำเลยซองม่วงของเรานะคะ สี่สิบห้าแคลอรี่ในหนึ่งซองไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมันนะคะทุกคนค่ะติดหวานขับถ่ายมีปัญหาคุมหิวอิ่มนานเนี่ยตัวนี้ตัวช่วยที่ดีมากคือคุมหิวอิ่มนานนะคะคุมหิวอิ่มนานดูแลรูปร่างนะเออดูแลรูปร่างของเราแนะนำ S Plus Coffee ไปเลยนะคะก็หนึ่งกล่องมีสิบเจ็ดซองสองร้อยแปดสิบบาทนะคะในกาแฟนี่ก็มีผสมกรดอะมิโนนะคะทุกคนนะสวัสดีค่ะเพื่อนฝนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ แล้วมันช่วยระบบเผาผลาญดี มาทันมาทันใช่มาทันมาทันเนี่ยเดี๋ยวมาดูแลมาดูแลร่างกายก่อนแล้วก็ขยับร่างกายสักสิบนาทีอาบน้ำนะคะอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวพาป้าไปธุระนะคะทุกคนนะแล้วก็ตัวนี้เลยนี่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  วันละยี่สิบบาทสาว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 สายดูแลสุขภาพสายกล้ามเนื้อสาย healthy ต้องไม่พลาดนะวันละยี่สิบบาท หกสิบแคปซูลห้าร้อยเก้าสิบบาทสวัสดีค่ะพี่บุไรสวัสดีค่ะ เนี่ยแค่นี้เองทุกคนค่ะ คุณจะได้หุ่นที่ lean fit firm กระชับนะคะ lean ไขมันเอาไขมันออกไปมาโมโหไขมันกันไม่ต้องเอามันเก็บไว้แล้วก็ไม่ต้องหยิบเข้าเพิ่มนะคะเอาที่มันอยู่ในร่างกายของเราออกไปก่อนนะคะออกไปก่อนนะ เน่ ฉีกเท ชงชงชงเทเข้าปากโอ้โหลีนไขมันหุ่นลีนจิบเพลินไม่อ้วนนะคะกาแฟของเราโอเคค่ะวันนี้กาแฟคงถึงใช่ค่ะเพื่อนออกดีมากๆเลยออกดีมากๆก็เนี่ยขอบคุณเนี่ยขอบคุณเพื่อนน้ำฝนเนี่ยที่เขามาแนะนำมาแนะนำสิ่งดีๆเพื่อนอะย่อมมอบย่อมย่อมมอบสิ่งดีๆให้แก่กันใช่ไหมทุกคนมาแนะนำโปรตีนให้จ๋ารู้จักมาแนะนำกาแฟให้จ๋ารู้จักเออจ๋าเป็นคนติดกาแฟมากๆนะคะจากเมื่อก่อนนะติดหวานด้วยทุกคนนะถ้าเดี๋ยวนี้จ๋าหิวหวานจ๋าฉีกกาแฟฉีกชงดื่มแล้วเราไม่รู้สึกผิดเพราะอะไรเพราะมันไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันกินแล้วไม่ต้องกลัวโรคประจำตัวโรค เบาหวานไขมันความดันจะตามมานะคะทุกคนนะแล้วก็อัดโปรตีนเข้าไปนะอัดโปรตีนเข้าไปเน้นๆเลยเน้นๆแก้ปัญหาเนื้อเหลวหย่อนคล้อยเพลหุ่นไม่กระชับหน้าท้องยื่นย้วยอ่ะเออคนเดี๋ยวนี้เป็นเยอะ นะคะโอเคค่ะลดขาเบียดได้ด้วยนะลดขาเบียดได้ด้วยเซลลูลงเซลลูไลท์ที่มันเกาะตามต้นแขนต้นขาของเรา มาไล่มันออกไปนะคะทุกคน ไม่อยากขาใหญ่งดเค็ม เออ ไม่อยากขาใหญ่งดเค็ม ไม่อยากหน้าท้องใหญ่งดมัน ไม่ต้องหยิบเข้าไปเพิ่ม เอาแค่มันอยู่ในร่างกายของเรา เราก็เผาผลาญให้หมดนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคนดูทุกๆคนเลย รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวจ๋าก็จะไปขยับร่างกายออกกำลังกายสัก สิบห้า นาทีพอวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ